เขาบอกว่าอีแหนบ ไม่รู้จักดอกเตอร์ไม่ใช่น้ำเต้านี่เขาไม่เรียกน้ำเต้านี่
นั่นแหละอีแหนบไทย
เดี๋ยวไปดูดอกมันกันเด้อ ไหนดอกมันมันเนอะ
ดอกมันสีขาวตอนเช้ามันเหี่ยวเด็กน่ะ มันสายแล้วมันเหี่ยว
โอ้มันบานตอนค่ำนี่ตอนเช้านี่
บานตอนเช้าก็ตอนสายสาย
โอ้
ดอกมันสีขาว
เพิ่งเคยเห็นดอกแกเอ้ยเพิ่งเคยเห็น
ดอกมันสีขาว ฮะ
นี่มันเป็น นี่ลูกน้อยค่ะ ยอดกินได้ไหม
ได้
ยอดก็กินได้เหมือนอะไร
เงินดอกฟักทองยอดฟักทอง
มันผักแมวไหม
เงินฟักทองเองอะน่ะ
โอ้ ไม่มีดอกบานเนาะ
ตอนเช้าเดี๋ยวมันจะมีดอกบาน